สวัสดีค่ะเมย์นะคะ วันนี้หลังจากติดค้างกันไว้นานนะก็จะมาทำสกินแคร์นะคะที่ใช้ประจำอยู่ตอนนี้ คือเรียกว่าคือช่วงที่ผ่านมาไม่กล้าทำเนื่องจากว่าเป็นสิวเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะ ยังไม่ คือไม่ได้รู้เรื่องสกินแคร์ดีมากนะคะ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะทำออกมา แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่ารู้ดีลึกเลยนะ เรียกว่าพอมีประสบการณ์จากตัวเองบ้างนะคะ ก็เลยมาแชร์กัน แต่อันนี้บอกก่อนที่จะรีวิวเลยกันว่า สกินแคร์เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ ก็เรียกว่าถ้าใคร มีปัญหาผิวยังไงก็ควรจะแก้ไปตามปัญหาผิวของตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยสกินแคร์ที่เหมาะสมก็จะต่างกัน บางทีสกินแคร์เมย์ใช้เนี่ยแล้วว่าดีแต่เพื่อนๆหรือว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ดีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถือว่านี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่จะมาแชร์ให้ละกันนะคะ ก็ เริ่มจากที่ว่าอย่างแรกเลยช่วงที่ผ่านมานะคะ เมย์เป็นสิวเยอะ เนื่องจากอันนี้บอกเลยนะ คิดว่าน่าจะเป็นการใช้โทนเนอร์มากเกินไป คือมีช่วงหนึ่งเนี่ยบ้าระห่ำก็คือว่าเวลาเช็ดโทนเนอร์เนี่ยเราจะรู้สึกสะอาดใช่ไหมหลายคนน่าจะเป็นนะคะ ยิ่งเช็ดแล้วยิ่งแบบเห็นแบบสำลีแบบมันโอ้โหมันสิ่งสกปรกมันออกอะมันสะใจอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรักสะอาดมากเกินไปอะคือเช็ดโทนเนอร์บ่อยบ่อยมากๆนะคะ จน ตอนแรกเนี่ยไม่รู้สึกตัวแต่ว่าหลังๆ คือช่วงหลังๆรู้สึกว่าผิวมันแห้ง แล้วแบบ มันคันยุบยิบยุบยิบแต่บางทีพอเวลาทิ้งไปสักพักหน้ามันมันหน้ามันคือมันไม่เสียมันเสียสมดุลแล้วแบบสิวมันขึ้นอะนะคะ จะเป็นสิวทั้งที่ไม่เคยเป็นสิวเยอะมาก่อนเลย หลังจากที่ปรึกษาพี่ๆหลายคนนะคะ ก็ได้ข้อสรุปมาที่ว่า 1 คือผิวขาดน้ำ 2 คือใช้โทนเนอร์มากเกินไป ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคหยุดใช้โทนเนอร์นะคะ แล้วก็ รักษาผิวกันดีกว่า ดูแลผิวกันดีกว่า เพราะว่าเป็นเยอะจนถึงขั้นเครียดอะแบบไม่เคยเป็นสิวเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังมีเป็นบ้าง แต่ก็ไม่เยอะเท่าตอนนั้นนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ว่าวิธีการดูแลของเมย์ยังไงนะคะ สิ่งสำคัญอันนี้เป็น trick จากพี่เอิร์กนะคะ ต้องขอบคุณพี่เอิร์กมากคือพี่เอิร์กบอกว่าผิวเราเนี่ยไม่ต้องการอะไรมาก นอกจากความชุ่มชื้นแล้วก็ความสะอาด ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็สมดุลของมันอะ แค่นั้นเองนะคะ เมย์เลยจะไม่ได้ใช้อะไรซับซ้อนนะคะ ตอนนี้เรียกว่าเป็นสกินแคร์ช่วงเป็นสิวดีกว่านะเผื่อว่าอนาคตนะคะ เมย์สิวหายอะไรเงี้ยเมย์ก็จะมาอัปเดตสกินแคร์กันอีกที โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันไล่ตั้งแต่แรก ๆ เลยดีกว่า ส่วนของ cleansing ที่ใช้ คนเป็นสิวจะมีลักษณะอย่างหนึ่งที่ คือเป็นสิวแบบเมย์นะ คือ 1 ผิวแห้งแต่เป็นสิว ผิวแห้งแต่เป็นสิว ผิวแห้งเนี่ยโดนพวกโฟมไม่ได้ อะไรที่ทำให้ผิวแห้งเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ ก็เมย์จะใช้ cleansing หลังๆเนี่ยจะเป็นตัวนี้ คือเรียกว่าทุกอย่างเป็นเจลหมดเลย คือถ้าใช้เจลได้ คือเรียกว่าใช้อะไรที่มันเก็บความชุ่มชื้นแล้วมันไม่ได้เกิดฟองอะนะคะ ก็ เมย์ใช้เป็นตัวเนี้ย Qinme นะคะ เป็น cleansing gel all in one สำหรับผิวแพ้ง่าย คืออันนี้อาจจะหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ มันเป็นเนื้อเจล ตอนนี้มันเหลืออยู่ แค่นี้เองอะคือเมย์ใช้หมดจะหมดขวดแล้วนะคะเนี่ยจะสังเกตว่าเหลืออยู่นิดเดียว คือมันเป็น cleansing เนื้อเจลนะคะ แล้วก็ มีส่วนผสม เรียกว่าค่อนข้างเหมาะสำหรับ ผิวที่เซนซิทีฟนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่าย เมย์ใช้ตัวนี้มา ระยะหนึ่งแล้วก็เรียกว่าเป็นสิวมาเดือน2เดือนนะ ก็คือใช้มาตลอดนะคะ คือส่วนตัวแล้วประทับใจตัวนี้มาก เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าได้ไหม คิดว่าคงทำความสะอาดผิวไม่สะอาด ถ้าล้าง ถ้าแต่งหน้าหนักๆนะ แต่หลังจากที่ลองมารู้สึกว่าแต่งหน้าหนักๆเนี่ยก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะล้างออกได้หมดจดนะคะ แล้วก็มันไม่ทำให้ผิวเนี่ยแห้งตึง ตัวนี้วิธีใช้ก็คือเหมือนกับพรมผิวให้หมาดๆนะคะ แล้วก็บีบบีบบีบเจลตัวนี้มาสักประมาณเหรียญ10อะ แล้วก็นวดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ล้างแบบ คือเมย์ก็ใช้วิธีแบบ ถูตามแนวพงขนนะคะ เหมือนพี่เอิร์กเหมือนกัน <laughs> คือเรียกว่าได้คำปรึกษาจากพี่เขาเยอะมากนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวเมย์ใส่ลิงก์ไว้นะว่าวิธีการล้างหน้าของพี่เขาคือยังไงนะคะ เมย์ก็ลูบตามแนวขนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ออกสะอาดผิวไม่ตึง ประทับใจมากราคาไม่แพงนะคะ รู้สึกว่า 300 กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต่อมานะคะเป็น remover ตา ปกติจะใช้เป็นตัวนี้ เป็น Botanic นะคะ Soothing Eye Makeup Remover เป็นแบบ2ชั้นนั่นแหละ เหมือนที่เราใช้กันปกตินะคะ ตัวนี้มันเนื่องจากมันถูกและดีมาก อันนี้ได้เคล็ดลับมาจากพี่เก๋โอลานะคะ ก็เขาใช้แล้วเขาก็แนะนำนะคะ เมย์ก็ไปลองซื้อแล้วปรากฏมันดีจริง มันหลุดง่ายพวกมัสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่า ประทับใจ ตอนนี้ก็ซื้อตุนไว้เหมือนกัน เหลือประมาณนี้แล้ว ส่วนไอ้เจ้าตัว remover เนี่ยเมย์จะใช้อยู่2ตัว อันนี้เกิดจากการที่เสียดายของนะคะ เนื่องจากว่ามีช่วงหนึ่งเมย์ใช้ cleansing oil แล้วปรากฏว่าคือมันดีแต่เกิดสิวอุดตัน เนื่องจากเป็นวิธีการล้างของเมย์หรืออะไรเนี่ยแหละ เมย์ก็ไม่มั่นใจนะคะ ก็ใช้ cleansing oil แล้วสิวมันเป็นสิวอุดตันนะ ก็เลยเลี่ยงที่จะใช้บริเวณพวกช่วงพื้นที่ใหญ่ๆ ก็ใช้ตัวนี้ DHC นะคะ cleansing oil คือตัวนี้จะบอกว่ามันดีมาก คือมันเป็น oil ที่พอนวดแล้วเวลาล้างน้ำแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมไอ้นี่ออกไปนะคะ แต่ คือเรียกว่ามันเป็นบางช่วงของผิวที่เมย์ไม่เหมาะกับการใช้ oil ในบางช่วงนะคะ ก็จะเลี่ยงเอาเจ้าตัวนี้มาล้างมัสคาร่า ซึ่ง work มากเหมือนกัน คือมันได้คนละอย่าง อันนี้ต้องใช้กับสำลีใช่ไหม อันนี้ก็คือนวดด้วยมือไปเลยนะคะ แล้วมันเหมือนเป็นการ massage แบบ ผ่อนคลายบริเวณตาด้วย แต่ก็ทำแบบบางบอบบางนะคะ คือ remover ใช้ตรงตัวนี้ cleansing ตัวนี้ก็ใช้ก็คือเหมือนกับสลับกับเจลนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปจากนี้มาก ต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของโฟมล้างหน้า ก็อย่างที่บอกว่าเป็นสิวและผิวแห้ง เพราะฉะนั้นโฟมล้างหน้ามีฟองใช้ไม่ได้ โฟมล้างหน้าที่แบบถูแล้วเอียดเอียดเอียดแบบนั้นใช้ไม่ได้เลยนะคะ มีฟองก็เลยใช้ไม่ได้เลย เมย์เลยกลับไปใช้เขาเรียกว่า แบรนด์ที่ใช้มาตั้งแต่สมัยม.ต้น ตั้งแต่ยังไม่ชอบแต่งหน้าอะไรเงี้ย นี่เลย Smooth-E แต่ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะสมัยก่อนอะตอนนี้ใช้เป็นตัวนี้ก็คือ Cleansing Gel เป็น Baby Face Gel ตัวนี้ตอนแรกที่ซื้อมาใช้ครั้งแรกๆเนี่ยแปลกๆ รู้สึกแปลกๆ เนื่องจากมันเป็นเจล แล้วเวลาถูมันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรเคลือบหน้านะคะ แต่ก็พอล้างออกแล้วเนี่ยมันก็สะอาด แล้วมันก็ไม่ตึง แล้วมันก็ไม่มีฟอง คือมันเหมือนเป็นการ นวดแค่อ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกประทับใจ ตอนนี้ไซส์นี้หมดแล้วนี่ เห็นไปเอ่ย นี่เมย์ใช้จนหมดแล้ว ตอนนี้ซื้อตุนอีกหลอดหนึ่งแล้วนะคะ ก็ พยายามไม่เปลี่ยนแล้วอะในความรู้สึกเมย์คือมีช่วงหนึ่งลองสกินแคร์เยอะมากแล้วผิวมันไม่ได้ดีขึ้นนะมันกลับจะแย่ลงนะคะ ช่วงนี้เลย ใช้เป็นอะไรที่บอบบางที่สุดเรียกง่ายๆว่าผิวเรามันก็ต้องการความบอบบางมากที่สุดนะคะ เมย์ก็พยายามเลือก นอกจากจะล้างเครื่องสำอางล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ สิ่งสุดท้ายก็คือการบำรุงผิวนะคะ เมย์ไม่ได้ช่วงนี้ที่เป็นสิวเนี่ยยังไม่ได้ใช้พวกสกินแคร์ที่ช่วยเกี่ยวกับ รายละเอียดอื่นๆมากนะคะ จะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์หลักๆ ซึ่งมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้มี2ตัว ใช้ประจำนะ คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็น ตัวแรกเป็นตัวนี้ Clinique Moisture Surge นะคะ เหลือครึ่งกระปุกแล้วเห็นไหม คือมันเป็นเนื้อเจล อย่างที่บอกคือมันเป็นเนื้อเจลแล้วมันไม่หนักหน้า มันไม่ได้หนักถึงเนื้อครีมมากเกินไปนะคะ นี่ ตอนนี้ก็จะหมดแล้ว เรียกว่าใช้ทุกวัน ตัวนี้เนี่ยเมย์จะใช้ตอนกลางคืน เนื่องจากว่ากลางคืนเราไม่ได้ออกไปไหน แล้วเราต้องการความชุ่มชื้นเยอะๆเนี่ย เมย์สามารถทาแล้วนอนแล้วตื่นมามันแบบ ผิวมันฟู อันนี้พูดจริงๆนะ คือรู้สึกว่าผิวมันนุ่มขึ้นหรือว่ามันเต็มอะนะคะ มากขึ้น ประทับใจมากใช้ตลอด แล้วก็เป็นคนที่ จำไว้เลยนะว่าใครผิวขาดน้ำจะเป็นแบบเมย์คือ ล้างหน้าปุ๊บ ปล่อยไว้สักพักเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวมันแห้ง แล้วมันคันยิบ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 แต่มันไม่ลอกเป็นขุยแต่มันคันยิบยิบยิบแล้วมันสาก คือมันแบบ โหมันแย่แล้วพอทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ยหน้ามันมัน ซึ่งเมย์ก็ไม่เข้าใจตอนแรกเมย์ไม่เข้าใจว่าเราผิวแห้งทำไมหน้ามัน สรุปคือผิวขาดน้ำนะคะ ก็เติมไอ้เจ้าพวกนี้บ่อยๆ ก็ใช้ตัวนี้จะใช้สำหรับตอนกลางคืน ส่วนตอนกลางวันเนี่ย หรือบางวันที่รู้สึกว่าผิวไม่ได้แห้งมากนะคะ แต่ว่ามอยเจอไรเซอร์มันขาดไม่ได้ใช่ไหมเมย์ใช้ตัวนี้ Etude Moistfull Aloe นะคะ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดของ Moistfull นะ มันจะมีตัวสีส้มที่ดังอยู่แล้วนะคะ ที่คล้ายๆกับตัว Moisture Surge ตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นส่วนผสมของว่านหางจระเข้ ส่วนตัวเมย์ก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ว่านหางจระเข้ที่พูดถึงเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ไอ้ตัวครีมที่เมย์ใช้เนี่ยเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เหลือครึ่งกระปุกแล้วเหมือนกัน เรียกว่าคือมันไปพร้อมๆกันนะคะ เมย์ใช้พร้อมๆกันเลยหมดใกล้ๆกัน คือตัวเนี้ยเนื้อครีมมันจะแบบนี้ แล้วคือส่วนตัวเมย์อะ รู้สึกว่าคือมีช่วงหนึ่ง เขาเรียกว่าฮิตว่านหางจระเข้ในความรู้สึกเมย์รู้สึกว่าใช้แล้วมัน รู้สึก เบาผิวสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามไปหาพวกผลิตภัณฑ์ว่านหางจระเข้มา ก็ ตัวนี้ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้น้อยกว่าตัวนี้ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีคือ อย่างที่เมย์บอกว่าเมย์จะใช้ตัวนี้ตอนกลางคืน แล้วก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยตอนกลางวันหรือบางวันที่รู้สึกว่าผิวมันไม่ได้แห้งมากนะคะ จะใช้ตัวนี้เป็นตัวกันว่าทาไปหน่อยแล้วกันให้มันได้รับความชุ่มชื้น แล้วก็เบาๆผิวนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน เรียกว่าถ้าเลเวลให้ความชุ่มชื้นเนี่ยก็1 2 แต่ก็คือว่าถามว่าความชุ่มชื้นของแต่ละคนเนี่ยอยากได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้แล้วแต่ตัวเองบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการความชุ่มชื้นจนถึงขั้นแบบสุดๆ แต่บางคนแค่ระดับหนึ่งพออะไรเงี้ยนะคะ เมย์ เข้าใจอย่างนั้นนะก็คือ ช่วงไหนต้องการเยอะก็ตัวนี้ ช่วงไหนที่ ผิวมันโอเคหน่อยก็ใช้ตัวนี้นะคะ ก็ หมดแล้วไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ใช้ประจำแล้วรู้สึกว่าโอเคนะคะ ก็คือเป็นสเปรย์น้ำแร่ ความจริงสเปรย์น้ำแร่เนี่ยจะเป็นยี่ห้อหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ที่เมย์ใช้จะเป็นตัวนี้ น่าจะเคยพูดถึงไปแล้วใน favorite นะ Hadasui Hand and Body Skin and Body Lotion นะคะ มันก็เป็นสเปรย์นั่นแหละที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นระหว่างวัน บนใบหน้านะคะ ก็ฉีดสเปรย์บนหน้าสักพักหนึ่งเนี่ย สิ่งสำคัญคือมันสามารถช่วยเรื่องของ เรียกว่าเซ็ตเครื่องสำอางได้ด้วย เมย์ก็เลยชอบใช้แล้วมันก็ให้ความชุ่มชื้นให้ความสดชื่นระหว่างวันนะคะ โดยรวมที่ใช้ก็จะมีแค่นี้หลักๆก็มีอย่างหนึ่ง สำหรับเจลแต้มสิว เจลแต้มสิวตัวนี้ ใช้มาตลอดนะคะ แต่ว่าช่วงที่เป็นสิวที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้แต้มสิว คือพยายามที่จะให้มันออกไปเองนะคะ ไม่เร่งมันนะ แต่ว่าตัวที่ใช้ดีแล้วใช้ก่อนหน้านี้บ่อยๆ คือตัวนี้ Garnier Pure Active ตัวนี้ใช้บ่อยมาก คือมันจะเร่งให้สิวสุก แล้วก็เอาออกนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้บ่อยใช้ประจำนะตอนนี้ ถามว่าชอบสกินแคร์ตัวไหนประทับใจตัวไหนมากที่สุดตอนนี้นะคะ ที่ใช้อยู่ ก็คือนี่ Clinique Moisture Surge Smooth-E โฟมแล้วก็ Qinme 3สิ่งนี้เป็น3สิ่งที่เมย์รู้สึกว่าพอเมย์ใช้แล้วมันดีในส่วนตัวเมย์นะคะเรียกว่าใช้แล้วเห็นผลคือความจริงมันก็ไม่ได้มียาวิเศษอะไรมากมายนะคะเรียกว่ามันเป็นการดูแลตามสภาพผิวมากกว่าถือว่าประทับใจ3ตัวนี้มากที่สุดนะคะโอเคสิ่งสำคัญหลักๆนะคะที่เมย์ได้เรียนรู้มาจากช่วงที่เป็นสิวนะอย่างแรกอันนี้เมย์ปรึกษาพี่เอิร์กกับแม่นะคะที่แม่เขาจะหาหมอนะคะแล้วหมอแนะนำมาว่า cleansing จำพวกที่เช็ดแล้วสามารถทิ้งไว้ได้เลยหรือว่าไม่ล้างโฟมล้างหน้าต่อเนี่ย ก็มีผล เพราะว่า คุณหมอเนี่ยเท่าที่เมย์จำได้อะคุณหมอเขาบอกว่า cleansing พวกนี้นะคะมีสารชำระล้างสูงถ้าทิ้งไว้บนหน้านานเนี่ยจะทำให้ผิวแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมันจะใช้ง่ายแล้วก็สะดวกเนี่ยพอเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรที่จะไปล้างหน้าอีกทีเพื่อเอาสารพวกนั้นเนี่ยออกไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าใช้โทนเนอร์เยอะโทนเนอร์เนี่ยนานๆใช้ทีนะคะอย่าใช้บ่อยอย่าใช้ถี่มันทำให้ผิวแห้งแล้วก็ ผิวมัน ไม่สมดุลและจะทำให้มีปัญหาเรื่องสิวได้นะคะต่อไปก็คือถ้าคนเป็นสิวลดการใช้โฟมไม่โฟมมีฟองลดการใช้อะไรที่จะระคายเคืองต่อผิวพยายามใช้อะไรที่เป็นพวกเจลหรือเป็นพวกที่ให้ความชุ่มชื้น เข้าไว้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวแบบผิวแห้งนะบางคนผิวมันเนี่ยอาจจะใช้เทคนิคนี้ไม่ได้นะคะก็ ลองเอาไปปรับดูละกันนะคะใครสงสัยนะคะก็สามารถพูดคุยกันได้ในเพจนะก็ ความจริงเมย์ก็ไม่ใช่เป็นผู้รู้อะไรมากมายนะคะเรียกว่ารู้เพื่อที่จะดูแลรักษาตัวเองนะคะในระดับหนึ่งก็ไม่รู้ลึกมากนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย